หมเพลงนี้ฟังแล้วชื่นใจมากเลยพอเห็นหน้าพี่น้องนะครับไทยรวมกำลังตั้งมั่นถึงเวลาต้องรวมกำลังตั้งมัน่นและท่านที่ยังอยู่ที่บ้านนั่งอยู่หน้าจอทีวีออกมาแลว้เลวเร็เวเเดี๋ยวหมดเวลาบอกนะเดี๋ยวผมดา่าเพลิน อย่างนี้ครับวันนี้นี่ก่อนจะพูดถึงเรื่องอื่นเรื่องความรู้ต่างๆขอเรียนให้ทราบว่าขอ,ขอด่า CNN หน่อยเถอะวันนี้ไอส้สำนักข่าวตา่างประเทศนี่เอมาโทษหาว่าเราเทคกไซเป็นสีนนสีนี้เป็นพวกพักนั้นพักนี้เลยบอกว่าคนอย่างกูนี่ไม่มีสีสีของกูมีสีเดียวคือไทยธงไทยทั้งนั้นสีเดียวไม่มีใครอีกแล้ว ไอซี n อนอนะเที่ยวไปด่ามาโทษว่าเราเทคไซหาว่าฝ่ายน้นฝ่ายนี้ทำไมจะต้องไปเป็นฝ่ายใครเราเป็นคนไทยไม่มีสีมีแต่พวกคาะที่เป็นพวกน,นี่ไอ้อีคนหนึ่งเหมือนกันไอ้อัมสเตอร์ดัมเนี่ย ชื่อมันนี่ยังเมืองหลวงคอนแลนด์คอนแลนด์นะเขามีกษัตริย์เขาเทิดททุนเคารพกษัตริย์ไอ้บ้านนี่ดันไปชื่อเขาบอกเขาจะเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงจากแอลสเตอร์ดามแล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยเจ็บใจอยู่อย่างเดียวไปเจอพักพวกที่เขาเป็นนักธุรกิจที่เขาลงทุนเขาก็บอกว่านี่ท่านเป็นอดีตประหลัดกระทรวงบอกหน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องขึ้นเป็นสามรอยบาท ผมบอกว่าคุณจะไปรู้เหรอไอสามร้อยบาทเนี่ยนะครับมันเป็นแนวความคิดของรัฐบาลไอ้รัฐบาลเกนอ่ะไอ้สรู้ตัวพี่น้องคงจำได้เอาประชานิยมมาเกี่ยวพี่น้องแรงงานก็ไปดีใจเลือกมาเสร็จเรียบร้อยสามร้อยบาท นายจ้างบอกว่าสามรก็สามรไปไม่เห็นเป็นไรเลยผมก็ไปขึ้นราคาสินค้าสมมุติวันนายจ้างขายบะมี่ชามละห้สบาทแล้วก็ขึ้นเป็นเจบาทแปสิบาทอะไรก็ได้แล้วคนงานกินอะไรระครับคนงานก็ต้องกินไอ้แปดสิบบาทแหละไอ้สามบาทผลที่สุดไม่เหลือพี่น้องรู้หรือเปล่า ณเวลานี้สถานประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กเลิกกิจการไปแล้วกว่าแสนโลงในนึงแสนโลงนะั้นถ้าโรงงานหนึ่งมีคนแปดสิบคนเอาแปดสิบคณเข้าไปคนไทยตกง,งานเท่าไหร่พี่น้องเท่านั้นยังไม่พอ,อเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ บรรดาสถานประกอบการทั้งหลายเพื่อนผมเป็นญี่ปุ่นเป็นอังกฤษเป็นอเมริกันก็มีเยอะแยะเขาย้ายสถานประกอบการไปตั้งโดนดครับในลาวครับ <ไป S 1> ลาวรวยแล้วไปตั้งเขเมรเขเมรรวยแล้วไปตั้งที่พมา่าพม่ารวยแล้วไทยเลวลงไม่ใช่รวยแล้วแล้วอย่างนี้จะมีอะไรเหลือแถว ฮะไอ้นักการเมืองหน้าด้านโก็บังคับอีกว่าฮ้ยคุณไม่ต้องไปรายงานนะว่าโรงงานปิดเท่าไหร่คนงานตกงานเท่าไหร่บรรดาข้าราชการระดับสูงก็สั่งลูกน้องอย่ารายงานนะไอ้ลูกน้องก็ขันปากเกายิกยิกูยกยกอยากรายงานเหลือเกินแต่ไม่ให้รายงานก็ไม่ไไรู้จะทำยังไงไอ้ตัวไอ้ตัวผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่กล้หาวนที่สุด เราก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเราทําไมต้องใช้ของแพงต้องจนอยู่ขนาดนี้<ด>ผมเนี่ยไม่อยากเข้าตลาดราชวัตรอีกเลยขนาดนี้บอกกันตรงๆอย่างที่เราให้ฟังคราวที่แล้วแม่ค้าแต่ละคนมาบนเหมือนกันอย่างนี้นะ<ด>ครับแล้วคราวนี้ผมเข้าไปผมจะทํำยังไงเนี่ย<ด>ไม่ตอบเขายัางไงตอบไม่ได้แล้วไม่มีใครช่วยเราแล้วเมื่อกี้นี้อาจารย์ทวีแกพูดจนผมไขดันบวมเนี่ยย<ด>ิ่งไอ สามสามวยขายก๋วยเตี๋ยวร้านหน้าตลาดนี่นะครับในทางขึ้นตลาดเนี่ยยัโฟรอร่อยเนี่ยแกถามทุกวันด้วยสิว่าเนี่ยท่านจะเป็นยังไงมากเป็นยังไงมากบอกไม่รู้เป็นไงก็ะจะเย็นๆนะเดี๋ยวของดีมันก็เกิดเองเดี๋ยวแกจะไทยแล้วเมื่อไหร่มันจะดีผมจะไปตอบได้ไงผมก็บอกชีวิตผมสับสนเมื่อไงไม่รู้จะดีเมื่อไหร่ แต่บอกให้รู้ว่าขณะนี้เนี่ยเงินสามร้อยบาทที่ขึ้นไปเนี่ยมันไม่คุ้มกับค่าแรงแล้วเราอดอยากอีกแล้วเราแย่อยู่แล้วขณะนี้ทำไมเราจะต้องไปติดตามจะต้องไปรับใช้จะต้องไปดูแลไอ้พวกที่มันหมดอำนาจไอ้พวกที่เป็นคนกลายเป็นของเก๊ไปแล้วพี่น้องที่เป็นข้าราชการที่นั่งอยู่หน้าทีวีขณะน,นี้ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเถอะครับมันต่างคุณไม่ได้แล้วยิ่งไอกกระทรวงที่ผมอยู่เนี่ยนักกระทรวงแรงงานเนี่ยรัฐมนตรีสรูตู้ไปแล้วศ <Yeah. S 1> าลก็ตัดสินแล้วว่ามันม,มีความผิดเพราะนั้นมันพ้นมันยังเดือกบอกว่าคราวนั้น,นมันเป็นรองนายกคราวนี้เป็นรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีแรงงานแน่จริงนะไอ้ปหลัดกระทรวงนะ อธิบดีในกระทรวงแรงงานนะเดี๋ยวเจอกันถ้าแน่จริงบอกมาเลยถ้าเบิกเงินนะมันเบิกเงินไปใช้ไนงะอดีตรัฐมนตรีเกเนี่ยเบิกเงินไปใช้เมื่อ,อไหร่ผมจะร้องว่าเอาเงินหลวงไปใช้ส่วนตัวไปใช้้วยโดยไม่ไม่มีอำนาจใช้นี่ก็ตำรวจเต็มกระทรวงแรงงาน ถามว่าไ้ตำรวจพวกเนี้เอาเงินจากไหนมาใช้วะมาอยู่ในกระทรวงแรงงานมาใช้ไฟใช้น้ำงบประมาณค่านี้ใครใจ่ายถ้ากระทรวงแรงงานเป็นคนจ่ายผิดเพราะไม่มีสิทธิ์ใช้งบประมาณกับคนพวกนี้ตำรวจมีงบของตัวเองทำไมไม่ใช้ยอมไม่ได้ พี่น้องจะเห็นว่าทุกวันนี้นะครับหน่วยงานแต่ละหน่วยงานกําลังกลุ้มใจเรื่องการใช้เงินเหล่านี้หมดเงินทองไม่มีเหลือเงินทองไม่มีใช้ใช้เงินไปเดี๋ยวก็ผิดประเภทนะครับไอ้บังประหลัดบางกระสรวก็บอกว่าแหมเราต้องทํานะเราต้องทำเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเราต้องทํางานไอ้งานมางานอะไรก็เองวะถามจริงเถอะไอ้นายกอไปแล้วแถมตอนนี้มีคนรักษาการนายก คนรักษาการนายกก็บอกว่าว่าย,ยังต้องรักษาการนายกอยู่มีคนมาพูดก,กับผมบอกพี่พี่มันอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเรามันก็บอกพี่เห็นไหมนายกเขารักษาการได้แต่งตัวหล่อรูปหล่อโอ้โหงามเพลงเลยเดินไปไหนก็เดินมาบอกพอท่านกำนันไปตามหาบอกขอคุยด้วยหน่อยเปิดเตลิดเปิดเปิเปเปงไปไหนไม่รู้แล้วคุยว่าแต่งตัวงามรูปหล่อเท่งงาไงเอ้ยกำนันกูเก่งกว่ามึง อลัลโลมันต่อรูปหล่อเป็นรอกเว้ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้พี่น้องจะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไปอีกหกเดือนผ่านไปไวมันโกหกทุกคนเหน็ดเหนื่อยแต่ทุกคนสู้สู้เพื่อใครครับสู้เพื่อประเทศนะไม่ได้ชู้เพื่อประโยชน์ของตัวเองเลยแต่ไอพวกนั้นมันสู้เพื่อประโยชน์ตัวเองครับ ของเงินตลอดเงออเออเอินมาเงินมาเงินมาไอ้พวกที่มันเป็นรักษาการมันอ้างว่ามันรักษาการอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะยถามจริงๆเฮ้บจะหวงเงินไปถึงไหนวะมีเงินมากกว่าพวกกูเยอะแยะยพวกกูเนี่ยจนนะแต่สู้เว้ยเอาอย่างนี้คนจนแต่รวยนํำใจ ถามที่ไอ้พวกที่ยังอยากรักษาการเป็นรัฐมนตรีอะไรต่ออะไรนี่ไปไม่ได้หรอกมัน,มน,มนใครไปไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายมึงไม่มีตังค์ไม่ยอมเสียตังค์มาเอาตังค์ที่กูนี่กูให้คนเราบาทไปใส่ปากห่วงเงินแล้วเกินตายไปเอาไปไม่ได้เงินใส่บาทปากไอ้บาทหนึ่งนี่ใส่ปากมึงยังไปไม่ได้เลยเอาไปไม่ได้ แทนที่จะนึกถึงประเทศชาติกลับนึกถึงแต่ตัวเองแล้วใครจะมาช่วยได้ขณะน,นี้ทุกวันนันยากจนลงทุกวันนะครับคนงานตกงานไม่พอนะครับการบินไทยส่งพวกตัวเองเข้าไปบริาหารเป็นไงครับขาดทุนไปกี่หมื่นล้านเนี่ยจักกำไรปีละสามพันสี่พันล้านตกขาดทุนไปสองสามหมื่นล้านการบินไทยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแล้วนะ เขาจะเปลี่ยนให้คำขวัญทั้งละว่า,ารักคุณเท่าฟ้าเนี่ยการบินไทยก็าเปลี่ยนเป็นขัดทุนเท่าฟ้านับตั้งแต่พรุ่งนี้ที่ท่านกำนันนัดนะครับตอนบ่ายอย่าลืมไปกันนะใครเียนนะช่วยกันต้องมีการประชุมต้องสู้เพื่อประเทศชาติ เรารักชาติของเราเราไม่ได้รักใครต่อไอ้ตัวๆเรารักของเราไม่ได้ไปรักเงินรักไอ้โจรที่ไหนเราไม่ไม่เกี่ยวเราไม่รู้หรกพวกเรามานี่ไทยรวมกําลังตั้งมั่นทุกคนออกมาพี่น้องที่อยู่ในบ้านออกมาเถอะครับตอนนี้มาช่วยกันดูหน่อยดูแลประเทศประเทศยังเป็นของเราอยู่ไม่ใช่ของคนอื่นเวลาออกมานี่พวกเราเป็นยังไงทุกคนออกมาเป็นไงครับออกมา ร้องเพลงสามัคคีชุมนุมเราต่างมาชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมานโอ้ยมีความสุขไม่เหมือนไอ้พวกอื่นที่มันอยู่ตรงแถวแถวโน้นอยู่แถวโน้นมันร้องเพลงอะไรครับเจ้าทุยอยู่ไหนได้ยินไหมใครมากู่กู่ เรียกธรรมดาไว้ได้ต้องเรียกกันให้มานะครับไฟพี่น้องทุกคนที่รักที่อยู่ที่นี่นะครับเราต่อสู้กันมานานละเราเหลือเวลาอีกเยอะแยะที่จะสู้เพื่อประเทศชาติการที่คนของเราเน้ยถูกเขาการแก้งอยู่ตลอดเวลาเรายังอดทนอยู่ได้ นี่เพราะความหนักแน่นความมีใจเป็นใจเดียวกันถ้าเราทำอย่างนี้ได้พี่น้องที่อยู่หน้าจอทีวีนักรบหน้าจอออกมาช่วยกันลบออกมาช่วยกันตอกก่อสร้างประเทศใหม่ประเทศเราก็กลับไปเจริญเหมือนเดิมเราไม่ต้องเจอไอ้พวกเกพวกนี้นะครับไอซาลูตูวพวกนี้ไม่ต้องเจอไม่ต้องเจอไอพวกใครคงจำได้ไม่ต้องเจอใครครับ s k s s k สศากตระเบอือนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพวกเราคงจะต้องมีงานหนักขึ้นนะครับเราจะพึ่งใครก็คงพึ่งลำบากเพราะทุกคนเขาก็ต้องมีหลักเกณฑ์ของเขาเราจะไปคิดว่ารอพึ่งแต่เขาอย่างเดียวคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับอัตตาหิอัตโนนาถโถพึ่งใครไม่ได้กูพึ่งตัวเองเพราะฉะนั้นตั้งแต่พวกนี้เป็นต้นไปเราต้องผนึกกำลังกันให้แน่นเราต้องชวนญาติพี่น้องออกมาผมขออนุญาตชวนชวนพี่น้องทั้งหลายออกมาข้าราชการทุกคน นะครับออกมาเถอะไม่ต้องไปกลัวหรอกบรรดาข้ารการผู้ใหญ่ที่มันไม่เข้าใจนะ่ะมันอยากจะไปเป็นทาสเขาก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวเราออกมาแล้วเราก็จะได้มีสิทธิ์มีเสียงได้รับการต่อสู้เพื่อสิทธิของเรา